ราคานัวมันโดนเนี่ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่
วันที่ 18วันอังคารที่ 18 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 นะครับวันนี้กิจกรรมดนตรีบำบัดมีครูทร
ก่อน
ครับ
มีครูการแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูเจนะคะ เป็นคุณครูมาใหม่ค่ะ
ก็คือครูเจนะครับเจม ลองเจมมาเจมก็จะได้คุณครูคนใหม่ดูแลด้วย
เจ
ชอบไหมชอบไหม
เจเจเออ
นี่ เจเจโอ้โห
น้องทอง
เขาจองเจเจกับเจมเข้ากันดี ไม่ต้องปิด เลยเขินปิดหน้าจอเลิกไปเรียนแล้ว เรียบร้อยไป วันนี้นะครับเรามาเจอกันแล้วต้องทำยังไงครูกัน
สวัสดีกันก่อน
สวัสดีสวัสดีเป็นบทเพลงไหมครับ
บทเพลงทบทวนของเก่าของเก่า
ทบทวนของเก่า สวัสดีสวัสด
เดี๋ยวเปิดเพีลงดีกว่าคุณทอน
วันนี้เรามาพบกันเดี๋ยวครูการเปิดเพลงนะครับ ออกมา เปิดเป็นเพลง เอา
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้า
มือซ้าย
ยยกมือขวา
ยกเลย ยกมือขวา
นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีนะครับ เป็นบทเพลง
สวัสดีกันแล้วเด็กๆทุกคน
เจมาแล้วเจมาแล้ว
ต่อไป
เจมทำไม
เด็กๆทุกคน <laughs> แต่ทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าครับ เรียนเปิดไมค์เปิดไมค์
เจมเปิดไมค์ไว้เลยแนะนำให้เปิดไมค์ไว้เลย
ไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องจิ้มไปจิ้มมาไปจิ้มกล้องปิดอีก
ไอ้ยาครูเลยปิด
ปี
โอเค
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเต้นเพลง
เพลงอะไรครับ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
อ่า
โอเคโอเค
ไม่คง
ครูอา
ใช่เครื่องจะได้
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากเรากำลังมีสุขหมดเป็นทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน ตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน หากพวกเรากำลังสบายมาตบเท้ากัน
โอ้ย
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรามาตบเท้ากัน ขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังสบายขยิบตากัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเป็นทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราขยิบตากัน หมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังสบายหมุนรอบตัวกัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราหมุนรอบตัวกัน ฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูราฮูเร่หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงฮูรา
ฮูเล่
ฮูเร่ เรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัว อะไรกันเราส่งเสียงฮูราฮูเร
ฮูเล่
เล่
อูเล่
เรียก
เอาละครับเมื่อกี้ เรามีเพลงอะไรบ้างเจมส์
สวัสดีแล้วก็
ตบมือ
ตบมือ
สบายกันดีหรือเปล่า ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทีแรกยกมือไหน
สวัสดียกมือไหน
ยกมือซ้าย
ไป
ไหนมือซ้ายอยู่ไหน ยกมือซ้ายมือซ้าย
ไป
โอเคโอเคมากแล้วก็ยกมือ
ขวา
มืออะไรมือขวา แล้วมาเอามาไว้ตรงไหน
พนม
เอาไว้ตรงไหนไว้ที่หน้าอก
หน้า
แล้วพูดคำว่า
สวัส
สวัสดี
สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีครับนะครับผู้ชายผู้หญิงพูดคำว่าอะไรครับน้องซัน
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอมผู้ชายพูดคำว่าอะไรนะครับ
อมนิ่ง
อมค้างเว้ย
<laughs> อมนิ่งไปแล้ว
อมค้างไม่ใช่อมค้างจริงนะค้าง ค้างสัญญาณอย่าค้างจริงค้างจริงนะแม่ไม่อยู่ด้วยแล้วเนี่ย
นิ่งไปแล้ว <laughs> เอาแม่มาอยู่
แม่เปิดลำโพงแล้วไปไล่แล้ว
อ่า
โอเคนะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงว่าสบายกันดีหรือเปล่า สบายกันหรือเปล่ามีท่าไหนมั่งเจมส์ ท่าอะไรตบมือ
ตบมื
ใช่ไหม ตบมือแล้วก็อะไร กระทืบเท้า
อย่ำเท้า
ย่ำเท้ากระทืบเท้า แล้วก็ ขยิบตา
ตา
ใช่ไหมครับ ขยิบตา แล้วก็ หมุนตัวหมุนรอบตัวนะครับไม่เป็นไรเจมไม่ได้ให้เจมรู้เจมหมุนไม่ได้แต่น้องซันต้องยืนแล้วรอบหลังอะ
แล้วก็ แล้วก็ส่งเสียงคำว่าอะไร
แล้วก็ส่งเสียงคำว่า
สวัสด
โอ้ยตรงหัว
ี
ไม่ใช่
<laughs>
ฮูเล่ใช่ไหม
อูเล่
เอ้ยเก่ง
โอเคเก่งมาก ต่อไป อะไรครูกัน
เดี๋ยวนี้เรามาเรียนเรื่องอาหารห้าหมู่
วันนี้เราเรียนเรื่องอาหาร5 หมู่นะครับเราจะมีเพลงให้ดูอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
นะ
ดูกันไปก่อนเลย
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นกันเปล่า
เห็นไหมเห็นไหมดู
หน้าเด็กหายไปไหนแล้ว
อืม
ไม่ มันไม่
ตูมก็ไปไกลๆอืม
อะไรถัดไปเลยก็ได้
มีเนื้อ
ค้าง
สัตว์
ดูอาหารห้าหมู่กัน อาหารห้าหมู่มีห้าหมู่หมู่ที่หนึ่งนะครับเด็กๆก็จะมีหมู่ของโปรตีนโปรตีนได้จากอะไรเนื้อสัตว์ถั่ว ต่างๆนะครับที่เรากินแล้วก็หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต มาจากอะไรขนมปัง แป้งพวกนี้เนาะ
พวก
หมู่ที่สาม เกลือแร่เกลือแร่ไม่มาจากผักใบเขียวต่างๆนะครับ
มาจากอาหารทะเล
หมู่ที่สี่เป็นพวกวิตามินมาจากผลไม้
นั่นแหละ ใช่
หมู่ที่ห้าเป็นพวกไขมันนะครับ
น้ำมันได้มาจากอะไรบ้าง จากถั่วเหลือง
น้ำมัน
น้ำมันพืช แล้วก็น้ำมันปาล์มอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ น้ำมันจากอะไร จากสัตว์ก็ได้นะครับ มี5 หมู่
มีใครกินกันครบไหมเนี่ยห้าหมู่แต่ละวัน
ครบไหมครูทอนน่าจะครบอ้วนเลย
เด็กๆต้องกินให้ครบห้าหมู่นะ
เจมส์กินครบไหม
ร่างกายได้แข็งแรง
ร่างกายได้แข็งแรงลองไม่ครบก็อยู่หมู่3ก็ไปกินหมู่4นู่น
<laughs>
ก็จะขาดนะคะขาดโปรตีน ถ้านักเรียนเลือกกินแค่4หมู่นักเรียนก็จะได้ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารไม่ครบ5หมู่ก็จะทำให้เกิด มีความเสี่ยงเป็นโรคต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอาหารนะคะให้กับเด็กๆด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
นะครับโอเค
ทีนี้เรารู้จักกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นเพลงอาหารห้าหมู่กันดีกว่าครับ
เล่น โอเคนะครับ
จะได้จำกันได้เนาะ
แล้วมีอะไรบ้างจำไว้นะเจมส์เดี๋ยวจะถาม
อย่าถามห้าหมู่เลยเรามาเต้นกันก่อน
เออ
โอ้ย
เยอะ
ทวีต
เยอะเกินนะกู
เดี๋ยว ดูให้ดีนะเดี๋ยวพอเจมส์ดูดีพอเจมมานี่เดี๋ยวครูเจจะให้รางวัล จำให้ได้นะครับ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร และธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่นอาหารหลักที่เราคุณล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็ ควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร
เต้นหนักกว่านี้หน่อยได้ไหมครับเต้นหนักกว่านี้หน่อย
รับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย
So I've got my essay written, and I've
โอเคนะครับ อาหารหลักเรามีกี่หมู่เจมส์
ห้าหมู่
เก่งมาก
มีหมู่อะไรบ้างครับขอสักหนึ่งหมู่
หมู่อะไรบ้าง
มีอะไรบ้างไหนขอสักหนึ่งตัวอย่าง
พูดมาเลย
โปรตีนโปรตีน
เก่งมาก
น้องซัน อาหารหลักเรามีกี่หมู่ มีกี่หมู่นะครับมีกี่
ชูนิ้วชูนิ้ว อย่างนี้ค่ะอย่างนี้
มีกี่หมู่กี่หมู่
อย่างนี้
ห้าหมู่เก่งมากมีห้าหมู่ มีโปรตีนแล้วมีอะไรน้องแซนพูดมาหนึ่งอย่าง
ได้พร
อะไรนะครับ
อามัน
ไขมัน
ไขมัน
เยี่ยมไขมันกุทรมีเยอะ อ้าวน้องตะวัน
เก่ง
น้องตะวันตะวัน อาหารหลักมีห้าหมู่
เกลือแร่ค่ะ
มีอะไรนะครับ
เกลือแร่
เกลือแร่
เก่งมาก
อ้าว ใครนี่ก้อนอิฐก้อนอิฐน่าจะไม่ได้ยินพูดมา ก้อนอิฐ มีอะไรมีไขมันมีเกลือแร่มีโปรตีนที่เหลืออะไรอีก ไม่ได้ยินไม่เป็นไรให้ครูก้อนอิฐตอบใครเป็นครูก้อนอิฐตอบด้วย ครูก้อนอิฐได้ฟังไหม
ครูอาม
ครูก้อนอิฐได้ฟังหรือเปล่าครับ มีห้าหมู่มีไขมันมีโปรตีนมีเกลือแร่แล้วมีอะไรอีกครับ
คาร์โบไฮเดรต
อะไรนะเมื่อกี้แม่เจมอะไรนะครับ
อาหารหลักมีห้าหมู่ถึงคราวก้อนอิฐตอบก้อนอิฐตอบไม่ได้ยินเสียงให้คุณครูก้อนอิฐเป็นผู้ตอบ อาหารหลักมีห้าหมู่หนึ่งไขมันสองโปรตีนสามเกลือแร่ที่เหลืออะไร
ครูอาม
แป้งเปล่าครับครูกับว่า
อะไรนะ
คาร์โบไฮเดรตฮะ
คาร์โบไฮเดรตเก่งมากอ้าวที่เหลือคุณครูตะวันตอบ คุณครูโอมคุณครูโอมก็ได้ใครครูโอมอามีแหละ
อ๋อ
ใครเป็นครูโอม
กูชอบอ่ะ
ครูต้อมครูต้อม
ต้องการอ้าวครูต้อม ครูต้อมอยู่ไหมครับ
เด็กออกห้องไปแล้วมั้ง
<laughs> เจมร้ายจัดหนีออกห้องแล้วเจมบอกครูต้อม ครูต้อม อย่างเจมว่าแล้วแหละงั้นอ่ะ เดี๋ยวให้ใครตอบมันเหลืออีกหนึ่งหมู่หมู่อะไรดี
ในผลไม้ใช่ไหมครับครูทรใช่ไหม
เหลือหนึ่งหมู่หมู่อะไร
ไดนามิน
อะไร
อะไรมินมิน
ไดนามิ
ใครตอบก็ได้อ้าว
วิตามิน นามิ
นี่
วิตามินซี
วิตามินนะครับมี5 หมู่ วิตามินมีอะไรบ้างอยู่ในวิตามิน ตัวกัน
ก็มี
ผลไม้
ผลไม้ไง
มีผลไม้
กินผลไม้เป็นเปล่า
ผัก
ผลไม้นะวิตามินช่วยในด้านไหน
ใบเขียว
ผิวพรรณ
ช่วยในการผิวพรรณ
สร้างภูมิคุ้มกัน
ดูผิวพรรณ คุกกันได้เลยนะครับสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ไขมันช่วยในด้านไหน
อบอุ่น
ได้อบอุ่นนะครับร่างกายอบอุ่นแล้วก็เกลือแร่ ช่วยด้านไหน แคลเซียม ใช่ไหม
พลังงาน
ใช่ไหมพลังงาน
ให้แร่ธาตุ แร่ธาตุกับร่างกาย
ให้แร่ธาตุ แล้วก็โปรตีนให้พลังงานนะครับคาร์โบไฮเดรตให้อะไร คาร์โบไฮเดรตการ
ให้พลังงานเหมือนกันแต่ว่าทานเยอะมากก็ไม่ดี
ครับโอเคนะครับ5 หมู่ นะครับจะได้ร่างกายแข็งแรงทุกคนต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับแล้วก็ครูกันมีเพลงอะไรอีกไหม หมดแล้วมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวก่อนวันนี้เราเรียนเรื่อง อาหาร5 หมู่แล้วก็เรียนเรื่องอะไรอีก
สวัสดี
สวัสดีทักทายนะครับวันนี้อ้าวเราได้อะไรบ้างครูกัน
ใช่เราเจอหน้า เวลาเจอหน้ากันเราก็ทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดี
อ่า
เวลาพบเจอกันเราก็ถามไถ่ว่าสบายดีไหมใช่ไหมเด็ก
ใช่ไหมเจมส์
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วก็เราได้เรื่องการรับประทานอาหารนะครับให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับแล้ววันนี้คุณครูธรแล้วก็คุณครู
ๆกันโอ้
ครูเจค่ะ
ครูเจฝากติดตามอะไรงั้นไหมครับ นะครับ
อ่าถ้าเกิดว่าผู้ปกครองนะคะรบกวน ช่วยดู เหมือนมา เรียนรีรันนะคะช่วยดูย้อนหลังนะคะ
นะครับ
แล้วก็ทาง Facebook ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะแล้วก็ผ่านทาง YouTube ด้วยนะคะขอฝากด้วยค่ะ
ครับฝากผู้ปกครองด้วยนะครับวันนี้เราจบการเรียนการสอนดนตรีบำบัด
ครูทรครับ
ครับกับคำว่าสวัสดี
ทรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครูทรครับครูทรครับ
ครับผม
ค่ะ
พอดีว่าเจมันพิมพ์มาหลังไมค์ครับว่าอยากดูเต้นอีกสักรอบหนึ่ง
อยากดูเต้นอีกรอบนะ
อีกสักรอบหนึ่งเจมพิมพ์มา
เจมแอบพิมพ์ได้ด้วย
บอกไม่กล้าบอก
เยี่ยมได้เลยได้เลยได้เลยครับเวลาก็ยังเหลืออีก5 นาทีพอดี เดี๋ยวเต้นอาหาร5 หมู่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครู แบงค์
ปิดปิดก็อะไร
ซันนี่ซันนี่ลุกขึ้นเร็วมาเต้นพร้อมครูมาเร็ว
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาพอช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน